รีวิว Redmi Watch 5 lite จะสวยและมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจตามมาดูได้เลยครับ Redmi Watch 5 lite เป็นตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ ขอบวัสดุของตัวเรือน ตัวเฟรมเป็นโลหะ ด้านหลังปิดด้วยพลาสติก ผิวหยาบนะครับ ดูดีทีเดียวเลย เรียกว่าดีไซน์มาแบบมินิมอลนะครับ สไตล์แบบเรียบหรูดูสวยงาม ในส่วนของตัวหน้าจอมากับหน้าจอสี AMOLED ขนาด 1.96 นิ้ว ให้ความสว่างของตัวหน้าจอ 600 นิต และมีโหมด Always On Display สามารถเลือกหน้าปัดได้มากกว่า 200 แบบ และมีโหมดฟังก์ชันต่างๆในการใช้งาน เรียกว่าครบเครื่องเลยทีเดียวสำหรับตัวสมาร์ทวอทช์รุ่นนี้ ในส่วนของการออกกำลังกาย มีโหมดกีฬาให้เลือกมากกว่า 150 โหมดครับ ฟังก์ชันเกี่ยวเรื่องสุขภาพก็มีให้ครบเลยครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ตรวจในเรื่องของการนอน วัดอัตราออกซิเจนในเลือด การควบคุมเพลงในมือถือ ไฟฉาย และการค้นหาโทรศัพท์ เด็ดสุดตัวนี้ยังสามารถโทรออกได้ ผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธ ทั้งการโทรออกและรับสาย สามารถคุยผ่านตัวนาฬิกาได้เลย เรียกว่าสะดวกมากๆครับ มี gps จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปออกกำลังกาย การกันน้ำอยู่ที่ 5 ATM ใส่ว่ายน้ำได้ สามารถกันน้ำจากการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราได้ สนใจกดที่ลิงก์ได้เลยครับ